ฝากบ้านไว้แล้วเว้ยเดี๋ยวกูมา อย่างแรกที่ต้องซื้อเลยแม่งก็คือเกลือ อย่างที่สองก็คือเศษเถ้ากระดูกจากของพ่อมึงหรือของใครก็ได้ ของพ่อกูเอง อย่างที่สามก็คือเนื้อแพนด้านรกต้องจากนรก อย่างที่สี่ที่ขาดไม่ได้ก็คือมักกะโรนีเอาไปทำมักกะโรนี อีกอย่างก็คือนมสด แล้วก็เนย เฮ้ยกูลืมอะไรบางอย่างเวลากลับมาทำกับข้าวแม่งอาจจะหิวก็ต้องซื้อเคี้ยอะไรไปแดกค่าเวลานี่ นี่ด้วยนี่ด้วย แม่งหมดนี่นี่ เย่เบชมองอะไรวะ เฮ้ยหมาบินได้ไอ้ควายเชื่อกูอีก เมื่อมีส้นตีนอะไรครบแล้วแม่งก็มาเริ่มทำอาหารกันเลยดีกว่า เอาเนยแม่งออกมาแล้วก็หั่นให้เป็น2 ชิ้น ใช้วิชาจากวัดเซาลิน จากนั้นแม่งก็บดลงไปในถาดบดบดบด เฮ้ยบด บดบด เนื้อแพนด้านรกจากนรก เอาเนื้อแพนด้านรกวางลงไปแล้วแม่งสับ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 ไอ้สัตว์ เสร็จแล้วแม่งก็แปะลงไปแปะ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  ไม่ใช่เลย มานี่ เวลาอย่างนี้มันต้องแดกเคี้ยนี่แหละ รสชาติเหมือนไก่ เปิดแม่งนี่เต็มแม็กแค่นั้นมันยังไม่พอมันต้องแม่งเอาลงไปในหม้อบดรวมด้วยในหม้อเคี่ยวออกมาไอ้สัตว์มันเดี๋ยวพอนี่ฉีกนม เทแม่งไปสับแม่ง เฮ้ยใส่แม่งในตู้ ไปไอ้สัตว์เฮ้ย เกลือ เกลือ ใส่แม่งเทออกมา แค่นี้โอเคจากนั้นก็คือเศษกระดูกของพ่อมึงเองลงไปเสร็จลงไปตามด้วยมักกะโรนี ทุย ยับสับจากนั้นมึงก็ไปนั่งดูหนังเอวีรอได้เลย แม่งสูบได้ที่แล้ว พร้อมเสิร์ฟได้ไอ้พวกเฮีย แม่งอะไรชิบหาย มักกะโรนีเฮียอะไรแข็งเป็นส้นตีนเลย